เอาบอสว่ามีอย่างไรอัน ฮะ <laughs> เอาครับจักหน่อยแน่อวยพรให้หลานแน่ ประโยชน์สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์10 ปี เนาะนะครับ แต่ว่า ประสบความสำเร็จวาง4-5 ปีเนี่ยแหละครับบ้านสองหลังเนาะพี่น้องก็ต้องบารมีของบอสโจกับสอนุชล่ะครับ
ก่อนอื่นสวัสดีนะครับ พี่น้อง ว่าปีปทุม นะครับ พี่น้องวันวัดศิวดล แล้วก็นะครับอยู่ดีมีแห้น้ำกันสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมื้อนี้ถือว่ามาร่วมยินดี นะครับ หัวใจครับบ่มาบ่ได้ครับ หัวใจของนุ่มโจ นะครับ อีกผู้หนึ่งครับที่ ร่วมเลี้ยงเคียงบา สู่มาน้ำบันสาวน้อยตั้งแต่ผมมาจากเมืองนอกใหม่ๆเลย นะครับจนมาฮอดมื้อนี้เป็นปีที่10เนาะพี่วัดเนาะ
ปีที่10ครับ
เนาะ
แม่นครับ
นะครับแล้วก็จนถือว่ามาฮอดมื้อนี้ได้ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลง ที่นะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับ กำลังใจและก็แรง support ทุกแรง support ที่มอบให้วัดศิวดล นะครับ ที่ขาดว่าใดก็คือเนาะต้องขอบคุณ พ่อกับแม่ วัดศิวดล นะครับแล้วก็บ้านเฮา ถือว่าได้มีศิลปินผู้ที่เป็นต้นแบบ นะครับ เป็นต้นแบบให้เป็นไอดอลให้ศิลปินหลายๆคน นะครับ วัดศิวดลนี่ก็ถือว่าเป็นคนหูผู้ดีพี่น้องครับ ถือว่าบ้านเฮา มีบุคลากรคุณภาพ มีศิลปินคุณภาพหูจักคว่ำ แล้วก็ถือว่ายืนหยัดอยู่ในวงการ มาจนได้เป็นที่ยอมรับของแฟนเพลง แล้วก็จนเพิ่นมีบ้านมีซองมีรถมีล่ามีชื่อเสียงได้ แล้วก็ปีนี้ผมก็เลยนะครับให้เพิ่นไปดูแลอีกวงหนึ่งของผมครับ นั่นก็คือให้เพิ่นไปเป็นผู้นำทีมงาน วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ พี่น้องผู้ใดเคยเห็นเคยเมืองว่าครับวงนี้ครับ เดี๋ยวสิมีโอกาสเนาะเพื่อมีโอกาสมาหลินทางนี้
แม่นครับ
นะครับ ฝากไปถึงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเดี๋ยวให้ราคาซอยพิเศษเลย หรือ บ้านวัดศิวดลเดี๋ยวนมโจมาแบบจัดให้แบบราคาแบบ บ่คิดราคาเลย
ปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
แมนครับ
<laughs>
แมนครับ เดี๋ยวผมจัดให้ราคาแบบลดให้แบบเครื่องต่อเครื่องไปเลย นะครับ ถือว่ามาหลินบ้านวัด นะครับ บ้านจ้างบ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้องครับ ดีบ่ดีเจ้าในก็ฝากพี่น้องเมืองแง่ง ซอยสนับสนุนกะถือว่าวัดศิวดลเป็นผู้หนึ่งที่ผมการันตีว่า เป็นคนคุณภาพเป็นคนดีผู้หนึ่งเป็นคนดีของหมู่บ้าน เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของศิลปิน นะครับ แล้วก็ ให้น่ารักยังซี่ตลอดไปก็มีแต่สีดีไปนาเฮงๆไปนามื้อนี้อายกับเอื้อยกับหลานเนาะมาแสดงความยินดีนำก็ขอให้เฮงดังปังรวยครับ แล้วก็ให้พี่น้องที่มานั่งอยู่นี่ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งน้ำกันเด้อลุงป้านาอาสุขุสุคนครับร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกินอิ่มนอนอุ่นน้ำกันสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
อนดซะหน่อยไหม
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมเสร็จจากนี้ก็สิเดินทางไปราชบุรีต่อครับไปเมืองรถแห่12 ล้อ นะครับตอนนี้ก็กำลังเฮ็ด นะครับเปิดตัววันที่27นี่
ครับผม
พี่น้องมีการมีงานครับรถแห่12 ล้อสาวน้อยเพื่อนแพงครับ แต่พี่น้องติดตามอยู่ในโซเชียลก็สิเห็นครับเริ่มรับงานวันที่27 มกราคมนี้ครับ ฝากพี่น้องครับมีการมีงานครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณบอสโจขอบคุณสนดด้วยครับ ปีนี้ปีม้า
มอบสลับม้าทองเนาะ นะครับ เป็นม้าขุนศึกเป็นม้าเรียกทรัพย์เป็นม้าเงินม้าทองปีนี้ก็ขอให้
ขนเงินเข้าบ้าน
วัดศิวดลเนาะ
ครับผม
รวยเรารวยก็เก้าอีกเป็นที่ฮักของแฟนคลับแฟนเพลงตลอดไปเด้อ
สาธุ ขอบคุณครับสาธุสาธุ
ครับ
เฮงๆปังๆขอบคุณนะครับบ่มีหยังเว้าหลาย <laughs> ขอบคุณบอสโจนะครับขอบคุณสอนดนำกันแล้วกันครับ
YouTube
ถือว่าเป็นพ่อกับแม่คนที่สองของศิวดล
บอกยังบ่ลูก YouTube ว้ายลูกหมอลำเนาะล่องเมืองแล้ว ลูกไก่ตีมันสิเป็นแนวอื่นไปบ่ได้เด้พี่น้อง ปีแค่ปีหนึ่งเดือน ย่างได้ขึ้นทั้งหันแล้วแม่นี่แม่ แลนทั้งหันเดี๋ยวนะเต้นจากเพลงบ่ลูกจังลงไปเนาะ จังไปลาดบุรีตอนเฮาเนาะเต้นจากเพลงก่อนเนาะ
หลายขอบคุณหลายๆครับขอบคุณบอสโจขอบคุณโซนดอีกเทื่อนึงน้ำกันแล้วกันครับ ดีใจหลายพี่น้องนะครับ ซาจักหน่อยบ่ว่ากันดอกเนาะสอดแจงไปเลยเฮ้ามื้อนี้ <laughs> นะครับ อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะครับบอสนะครับขอบคุณหลายๆเอาพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้กับมิสเตอร์ไพรส์เป็นหยังเนาะทางนั้นเนาะ มี ของลาบ่หรือของกด <laughs> ยางมากนี่ของพระเอกกดลังสิมันมาสิบาอีกละ ร้านมีมี่อีกแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับของไผ่นอนี่เนาะ สวัสดีปีใหม่จากพี่ตู่โอ้ยขอบคุณพี่ตู่ขอบคุณพี่สาวกทมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับ ฝากไปตีพี่ตู่หน่อยนะเห็นแชทอยู่แต่ไม่อ่านแกล้งไม่อ่านว่าสั่น ได้ก็ได้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตู่พี่สาวกทมอีกคนนึงนะครับ ขอบคุณร้านมิมี่ด้วยนะครับ เซอร์ไพรส์มากอยากได้ช่อใหญ่ๆก็นี่อีกด้วยเนาะ <laughs> นะครับขอบคุณมากๆวันนี้ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายนะครับ ขอบคุณทั้งศิลปินน้องๆสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคณะลำเพลินโชว์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณเพชรลำเพลินนำกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ พี่หนุ่ยพี่จอยด้วยนะครับมาซอยการซอยงานขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นำขอบคุณเสละอีแม่ทางศิลภูมิบ่ ทางไหนแน่นะอาสามารถ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่ขอบคุณพี่พี่บานฮักศิวดลนำกันแล้วกันครับขอบคุณพี่ตอมอยู่ทางใดล่ะเฮ้อ นะครับขอบคุณพี่แดงด้วยขอบคุณสุขุมสุคนที่มานะครับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับของวัดศิวดล ลูกนกแอดมินด้วย น้องอาจด้วยนะครับเตงนะครับวันนี้ดูแลเฮ้าตลอดสอดแจ้งพละนะครับ เนื้อสิ่งอื่นใดพี่น้องครับ ได้ก็ได้ เนื้อสิ่งอื่นใดพี่น้องผมต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ ที่อบอุ่นของผมนะครับไม่อยากบอกโดนอยากให้พี่น้องมวลนะครับขอเรียนเชิญพ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวนะครับขอบคุณผมขึ้นมาจากหน่อยแน่ มา เมื่อนี้ถือว่าเป็นบุญนะครับต้องขอบคุณบ้านฮักเสียงเจิดจรัสวัดศิวดลสุขุสุคนนะครับที่ ทั้งร่วม เงินนำโฮมบุญสุอันสุยางนะครับ พี่เหมยพี่ตาพี่นิดหน่อยแม่อาพร พี่เปรมแม่แม่พี่พี่สุขุสุคนเอ่ยซื้อ บ่เบิดนะครับ บอกความในใจจากบาทกันนะ
เอาให้บอกเบิ่งกันนะ
<laughs> ฮะ
ไอ้นัท
ครับ
บอกความในใจมันกันนะ
เสียงผมเมื่อยพอกับแม่ผมแน่ นี่ละ นี่ละวัดศิวดลนี่ละ ลูกพ่อใหญ่เอ็นกับแม่ใหญ่ไหวบ้านกระย่อมเฮานี่ละ <laughs> ฝากน้ำแน่พี่น้องนะครับฝากมาล่ำน้องไม้น้ำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับขอบคุณบอสโจซอนุชอีกเทื่อหนึ่งน้ำกันแล้วกันครับ สิประสบความสำเร็จบ่ได้นะครับถ้าพ่อกับแม่ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกบ่เขาเอิญยังก่อเฮอขอบคุณพ่อกับแม่ที่สร้างที่สอนมาให้เป็นคนหูผู้ดีโว้ยกับผู้ดีละ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ดีใจอยู่บ่มีพระเอกหมอลำคนบ้านก็ย่อมว่าปีนี่ เนาะ นะครับปีหน้าเฮาเดี๋ยวสิจ้างลำเพื่อนโชว์มาลงนี่ละ <laughs> จักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อน นะครับ บ่บอกหลายใหญ่ห่างถือว่า บ้านหลังนี้นะครับถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของขวัญปีใหม่ให้พ่อกับแม่ เนาะ เอา เหตุงานมาทั้งชีวิตนะครับเก็บเงินมา เพื่อ
พี่ว่าโซโซ่
ให้พ่อกับแม่สบาย นะครับ
รถตีกับบิวมาดิ รถตีกับบิวมาดิ
มันออกสิบ่แพงมันออกสิบ่หลังใหญ่โตสัมผู้อื่นนะครับแต่ว่า มันเป็นน้ำพักน้ำแรงแล้วมันก็เป็น ความตั้งใจของผมที่ เฮ็ดให้เพิ่นสบายนะครับ ขอมอบให้กับ พ่อกับแม่นะครับบ้านหลังนี้เด้อ ครับ ว่าสิบ่ให้ดอก นะครับแต่มันก็อดบ่ได้ ดีใจนะครับดีใจที่พี่น้องมาดีใจที่แฟนคลับมาแล้ว